เห็นผลมากๆในรอบหลายปีเนี่ยพ่อบอกเคยเจอยี่กำเตือบอกเคยหันแล้วมันออกกู้ยอดเลยนะพอในโฆษณาเพื่อว่ายาวเป็นศอกขอบัตตั้งถึงศอกก็ได้มันตึงดกละเนาะถ้าปะจะเด็ดนี่เมินแล้วนะปลดหนี้ได้แล้วอะ อ๋อนี่สวนบ้านแม่เนตรเนอะตำบลแม่ตืนอำเภอลี้นะครับสวนลุงน้อยทัศน์นี่มีเจ็ดไร่กับร้อยร้อยยี่สิบต้นสิบกว่าปีอะอยู่ในช่วงหัวไม่ขีดไฟครับจ่อจะละดอกมันกำลังร่วงไปประมาณ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ หอนเม็ดวงอีกก่อนนี่ก็หลายแล้วหลายสิบแล้วครับพ่นสารแล้วได้สิบห้าวันเนาะสิบห้าวันเปิดตาดอกเราจะเด็ดมาเปิดตาดอกเตือดเดียวนะตอนเนาะหอนมันออกมาแล้วแกลลอนแรกนี่ห้าวันพ่น
อันนี้ใจอัตราตลาดค่ะการฉีดพ่น
จ้าตาอยู่สามร้อยต่อถังสองร้อยลิตรเจ็ดวันพ่นทำเพื่อโฆษณาก็เลยเอามาใจเนาะวันนี้ใจมาสามกิโลแล้วเด้อสามกิโลตั้งแต่เริ่มต้นบำรุงใบมาจนถึงมาเดียวนี้เฮากับพ่นจะเด็ดเนี่ยตอนที่ผสมเกสรอย่างเนี้ยเราก็จะได้ใจต่อไปแล้วก็จะได้เปลี่ยนสูตรตามที่เปิ้ลบอกไว้มันจ่อดีอะลูกหันออกมามันตึงทุกยอดเลยเขาก็บอกเขาก็บันนึกว่ามันจะนักเกินขนาดนี้ก็นักแบบที่หันจ่อดีพอใจขนาดละมันออกหมดเลยลูกตำนายนี่มันออกหมดเลยนะผมเคยหันนะมันออกกู้ยอดเลยนะก็หันผลนะปีนี้สะใจที่มันจ่อนี่กะจ่อนี่มันจะเสมอกันเลยนะเวลามันบานมันอย่างนี้ครับมันส่วนมากมันจะพร้อมกันเลยนะอย่างที่มันกำลังบานนะก็บอกเคยเจออีกกลุ่มเตือนเนาะทุกปีนี่มันจะติดปะไปทางนี้แต่ทางบนมันไม่ค่อยมีนะ
แล้วเจ้า
ต้นใหญ่ๆต้นไม้จะบอกค่อยมีเลย มันจะมีตังลุ่มนี้น้อยเดียวนะ
ต้นต้นหน่อยต้นมันจะติดนะ
แต่ปีนี้พึบเต็มเลยนะที่มันโดนน้ำยาจะเด็ดนะเหมาะพอใจแล้วเนี่ยอันนี้คิดว่ามกเอียนะมกพอดีทุกคนที่มาเอวส่วนลุงน้อยนี่ก็บอกว่ามกอี้มกพอดีนะเพราะว่ามันก็ดกพอได้แล้วนะก็พอใจอยู่เนี่ยละมันดกมกอี้เนาะเขาหันโน้นไปอี้เขาก็ดีใจแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นร้อยแล้วนี่ร้อยลูกนะเพื่อมันสลัดแฮมพอในโฆษณาเพื่อว่ายาวเป็นศอกขอบัตตั้งถึงศอกก็ได้มันตึงดกละเนาะแต่ส่วนผู้ทำงานส่วนผู้ซิบก็ไล่กำลังใส่น้ำแฮมส่วนนี้บ่ได้เก็บแต่ที่นี่มันออกเกินเกินกว่าที่เขาจะคิดว่ามันมันน่าจะออกเขาก็คิดว่าเอ๊ะมันโป่งแล้วแต่ว่าบ่ออกแล้วก็เจ้ามาเขาก็พอดีเลยเนาะ
บ่ได้เก็บสักกำ มัน นึกว่ามันมันว่าเอาเปิดตาดอกได้เนาะแม่ก็เลยเอาจะเด็ดนี่ไปเปิดตามันเลยจ่อขึ้นมาหมดเลยก็ต่อถ้ามันโป่งแล้วปุ๊บมันก็จะสั้นไปเหี่ยอ่ะก็แบบจะเป็นจ่อสี่เหลี่ยมเนาะเอาจะเด็ดเข้าใส่ทีนี้มันก็เลยยาวขึ้นมาอันนี้เขาพวกนี้เขารู้สึกว่า
เจ้า
มัน สูงขึ้นมาเหี่ยเขาก็พอใจแล้วไม่เขาพอใจละ
อืม
อันเนี้ย
อันนี้เห็นสวนหนึ่งมันก็เจ้าสวนนี้มีกี่ต้นเจ้า
อันนี้มีสองร้อยจ่ายลูกอันนี้นักแควนี่มันสิบกว่าไร่ลูกอันพูดมันเจ็ดไร่มันนี้มันนี้แม่นหมดนะ
แม่นทั้งมวล
ที่ว่า บ่ได้เก็บนะแม่ไม่ได้เด็ดสักกำนะแต่มันกระโปงออกข้างๆเนี่ยกูปีแม่ก็บ่เคยใจจะเด็ดนะก็บ่ได้ดกอย่างนี้นะออกไปแล้วก็บ่จะได้เก็บสักกำนะบ่ได้สตางค์เลยหันไปโฆษณาในอันนั้นนะแต่ว่าจะลงใจจะลงใจอ่ะพ่อพอในโทรศัพท์น่ะ
ผมผมที่เห็นส่วนเนี้ยหันเข้าใจข้างหน้า
แกพอบ่อยๆแกพอจะเด็ดเนี่ยพอมาเมินละจะเด็ดน่าจะดีเนาะได้ยิน ตังปูนะเปิ้นว่ามีดีกันนี่กะเอาจะเด็ดนี่มาใส่มาพ่นมันก็เลยออกมาอย่างที่หอมน่ะมันก็เลยออกปีนี้มันเต็มหมดเลยแฮะก็เลยว่าเออ ปีนี้อาจจะได้เงินละ
เนี่ย น้อยพอใจแล้วนะก็ปีนี้สองเม็ดสามเม็ดตั้งอ่ะเดี๋ยวมันจะติดเขาอ่ะเขาห่างกับพอใจนะจ่อก็ร้อยร้อยร้อยกว่าลูกนี่ก็โอเคแล้วนะหลังจากที่ใจจะเด็ดเนี่ยรู้สึกว่าใบมันมันเนาะมันจะดูแลใบดูแลอย่างของเราก็ปีนี้มันจะเหี่ยวขนาดนะถึงช่วงเมษาเนี่ย มีนาเมษามันจะเหี่ยวขนาดใบมันจะเหลือง เหลืองจนเข้ามาแน่พอปะมันจะได้ตัดขว้างจะได้เลาะขว้างไงเนาะมันมันกลับดีขึ้นมาเลยนะน้อง อันนี้พ่นทางใบอย่างเดียวน้ำแต่ว่านักแต่กับมันนักมาห้องมันก็พอดีมันเป็นระบบของมันสปริงเกอร์ดอยนะไม่ได้ติดสปริงเกอร์น้อย สปริงเกอร์ดอยเขาก็ประมาณสิบวันใส่แยกไงแต่มันจะแห้งเร็วนะมันฮ้อนแต่มาลองพันแปลงหนึ่งประมาณสามสิบกว่าต้นทั้งนี้มันต้นน้อยนี่นะทดลองพอหันว่าไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคือไม่ได้วางต่อไปหาเปิ้ลเขาก็ถือว่าลำไยดอยไปเหี่ยว่าจะลองเอาก้าจะเด็ดพ่นขึ้นเปิ้ลต้องใจจะเด็ดจุ้ยจะขึ้นดีมันก็ต้องให้มันเปียกหัวถึงหน้าดินมันจะแห้งเนาะพอใบมันสีจืดไว้น่ะก็ดีนะมาเดี๋ยวนี้นะก้าจะเด็ดอย่างเดียวนะที่ใจมานี่นะก็ใจมาหลายหลายยี่ห้อละทุกปีก็ใจอันนั้นนะแต่ว่าการจ่อของมันนะมันสังเกตว่ามันสู้จะเด็ดมาได้เพราะจะเด็ดนี่สุดยอดเลย สุดยอดเลยเพราะว่าออกทุกยอดอ่ะเนี่ยในขนาดต้นสมๆเนี่ยทุกปีไม่ค่อยมีนะปีนี้เจอจะเด็ดไปนี่โอ้โหเนี่ยต้นนี้โทรมที่สุดแล้วก็ประเดี๋ยวนี้เริ่มงามแล้วนะเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาหลายๆต้นที่ฟื้นมาเนี่ยต้นใจขนาดนั้นไงดีใจขนาดอะก็จะไปอวดกับเจ้าหมูเจ้าฝูงได้แล้วนะประเดี๋ยวนี้นะผู้มาเมียยังเปลี่ยนแปลงละประเดี๋ยวนี้ก็คงจะใจของเปิ้ลไปตลอดเห็นผลมากๆในรอบหลายปีเนี่ยพ่อบอกเคยเจอยี่กำเตือบอกเคยหันยี่กำเตือว่าใจผลิตภัณฑ์ของยาพ่นลำไยอย่างนี้นะฮอร์โมนอย่างนี้บอกเคยเจอยี่กำเตือเขาก็ใจยาบอกให้ถูกตัวถ้าปะจะเด็ดนี่เมินแล้วนะปลดหนี้ได้แล้วอะ <laughs> เขาต้องหันมาใจเนี่ยเราจะได้บอกเจ้ามูเจ้าฝูงมาใจตัวเรามีคนสนใจว่าเขาไก่ป้าไก่มาเนาะเอ๊ะสวนลุงน้อยยังมาติดนักแต่ว่าไอ้เนาะทุกปียังมาหันนะ มีกระพอของเปิ้ลนี่เนาะปีนี้เขาได้มาพองเขาละทุกคนก็ถามนะว่าใจแย่อย่างอันนั้นนี่ก็ไม่ได้ปิดไว้ก็คือจะบอกต่อว่าเออประเดี๋ยวนี้ใจจะเด็ดเนอะเดี๋ยวบ้านเขาก็เริ่มใจกับลีก็เริ่มใจแล้วนะแนะนำจมูกกันใจนะคนส่งนะบอกเหือโอ้โหเขาสั่งกำนักนะน้อยเขาสั่งกำสี่ห้ากิโลก่อนเนี่ยสินค้าเนี่ยมานักขนาดแถวตำบลไม่ตื่นนี่นะก็เริ่มไปตำบลศรีวิชัยพ่องขยายเร็วอ่ะต่างคนต่างลองกันเนี่ยยอมรับเลยฮะยอมรับว่าจะเด็ดนี่สุดยอดต้องเคยใจของอันนี้นะย้อนหลังสี่ห้าปีมานี่มันเคยเจออีกผมเตือนนะต้องยอมรับว่าเป็นผลงานของจะเด็ดแน่นอน
เจ้า
รู้สึกว่าพอใจพอใจละปีนี้
เจ้า แม่ชื่ออำพรนะเจ้าจะเด็ดนี่กำลังใจมาปีนี้ปีแรกเจ้าใจกำลังแค่สองกระป๋องเจ้าแต่หันโหนได้เลยเจ้า
ผมชื่อไอ้จันเทพสิงแก้วชื่อเล่นว่าลุงน้อยทัดอยู่บ้านแม่เนตรตำบลแม่ตืนอำเภอลี้จังหวัดลำพูนฝากถึงคนที่จะใจครับดูที่สวนก็ได้เนอะว่าผมก็เคยเจอที่กำเตอร์จะเด็ดอะเข้าใจแล้วของพอดีแต่แต่ครับระยะเวลาที่ผมใจมานี่ก็หันผลละเราก็จะติดตามผลิตภัณฑ์ต้นต่อไปจะเด็ดมันดีแต่แต่ครับเยี่ยมมาก หันในโฆษณาน่ะสวนลุงเอ ลอยๆยังจะฝากไปขอบคุณลุงเออยู่แล้วสวนไอ้กำพลน่ะคือนั่นหลานนั่นนั่นเป็นหลานเขยหันในที่เป็นโฆษณาเนาะก็ว่าโอ้อันนี้ไอ้พลแล้วเนี่ยเนาะแต่เปิ้นหันถ้าเปิ้นหันลุงน้อยเปิ้นคงจะจำได้ละฝากไว้บอกไอ้พลด้วยเด้อว่าต้องฮ้องเสียกำพลละ
เจ้า
ต้องฮ้องเสียพลต้องฮ้องเสียกำพลละ